ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast
ถ้าใช้ยาสีฟัน Enzycal Zero แบบการแปรงแห้งโดยไม่ต้องบ้วนน้ำจะทำให้เชื้อโรคหรือคราบพลัคตกค้างอยู่ในช่องปากซึ่งอาจส่งผลให้มีโอกาสเกิดฟันผุหรือโรคเกี่ยวกับช่องปากได้มากกว่าการบ้วนน้ำทิ้งหรือไม่ ยาสีฟัน Enzycal Zero เป็นยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์และเมนทอลผสม แต่จะมีสารต้านแบคทีเรียที่ใช้เป็นเอนไซม์เรียกว่า Lactoperoxidase System สารตัวนี้จะอยู่ตามธรรมชาติในพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งมีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ฉะนั้นยาสีฟัน Enzycal Zero จะมีคุณสมบัติที่ช่วยในการป้องกันฟันผุแม้จะไม่มีฟลูออไรด์ก็ตาม แต่จะใช้เอนไซม์เป็นตัวช่วยการแปรงแห้งโดยทั่วไปแล้วหลังจากแปรงฟันเสร็จให้บ้วนฟองกับน้ำลายทิ้งเฉยๆ ผลที่ต้องการก็คือเพื่อไม่ให้น้ำไปชะล้างฟลูออไรด์ที่อยู่ในช่องปากหน้าที่ของฟลูออไรด์คือเข้าไปที่ผิวฟันเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างฟันพวกไฮดรอกซีอะพาไทต์เป็นฟลูออโรอะพาไทต์ซึ่งมีความแข็งแรงกว่าทำให้ช่วยป้องกันฟันผุได้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นการแปรงฟันแห้งสามารถขจัดคราบพลัคให้หลุดออกได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอ แต่ถ้ากรณีที่กังวลในเรื่องของฟันผุโดยที่ไม่มีอาการแพ้ฟลูออไรด์อยู่เลยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะเลือกใช้ยาสีฟัน Enzycal Zero ควรไปเลือกใช้ Enzycal 950 BU Black is White หรือ White is Black ก็ได้ซึ่งในยาสีฟันกลุ่มนั้นนอกจากจะมี Lactoperoxidase System ที่เป็นเอนไซม์ต้านแบคทีเรียแล้วยังมีฟลูออไรด์ที่ช่วยป้องกันฟันผุอีกด้วย แต่ถ้าเกิดยังรู้สึกไม่สบายใจ ไม่บ้วนน้ำแล้วกลัวฟันผุ ทันตแพทย์จะแนะนำให้ทำการแปรงฟัน2รอบดังนี้ 1. แปรงฟันใช้ยาสีฟันและบ้วนน้ำ การแปรงฟันรอบที่1จะเป็นการขจัดคราบเศษอาหาร คราบพลัค คราบแบคทีเรียออกไปเพื่อให้มั่นใจว่าคราบต่างๆได้ขจัดออกหมด 2. แปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์และแปรงแห้งคือบ้วนฟองกับน้ำลายทิ้งแล้วปล่อยให้ฟลูออไรด์ทำหน้าที่เคลือบผิวฟัน และช่วยป้องกันฟันผุ ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้
และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com